ครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการ เพิ่มนะครับปักหมุดนะครับในตัว เว็บไซต์ PB Watch นะครับว่า ท่านใดใช้โซลาร์เซลล์อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับว่าเว็บไซต์ pbwatch.net/read report me/solar นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นก็คือทุกท่านเข้าไปในเว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์นี้ www นะครับนี่เห็นตัวอย่างนะครับ www.pbwatch.net/reportme/solar report me ก็ต้องตัว ใหญ่ที่ report นะครับแล้วก็ me นี่ตัวใหญ่ด้วยนะครับ เพราะว่าในอนาคตเราจะให้ รายงานเกี่ยวกับสภาพฝนฟ้าอากาศด้วยนะครับ ตอนนี้ก็รายงานเกี่ยวกับทางด้านโซลาร์เซลล์ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็พอเราเข้าไปในเว็บไซต์นี้นะครับ ก็จะ วิ่งมาที่หน้าจอนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าในแต่ละพื้นที่ก็จะมีการใช้โซลาร์เซลล์ ปักหมุดกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีอยู่ประมาณ 20 ตำแหน่งนะครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับตัวอย่าง คราวนี้ในขณะเดียวกัน นะครับ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มนะครับ สมมติบ้านของท่านจะใช้ โซลาร์เซลล์เหมือนกัน ก็วิธีการก็คือเพิ่มเข้าไปโดยการไปปักหมุดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีปุ่มให้อยู่ตรงนี้นะครับ ในการปักหมุดเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งโอเค เห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีว่าปักหมุดนะครับ ปักหมุดเพิ่มข้อมูล เราก็กดเข้าไปที่ปักหมุด ก็ปักกดที่นี่ครับ พอปักหมุดเพิ่มข้อมูล ระบบก็จะพามาที่หน้าจอนี้นะครับ หน้าจอนี้เนี่ยก็คือจะเป็นหน้าจอในการที่จะ เลื่อนหมุดของหาตำแหน่งนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีค่าให้อยู่แล้วนะครับว่า เป็นค่า latitude longitude เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีค่าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งค่านี้ไม่ต้องใส่นะครับ ระบบจะใส่ให้เอง โดยการที่เราไปเลื่อนหมุดนะครับ เราเลื่อนหมุดที่ตรงนี้ สมมุติเราเลื่อนหมุด สีแดงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้มันโตขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็จัดการกันเอาเอง ก็คือเลื่อนหมุดเพื่อค้นหาตำแหน่งคุณ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ตรงนี้มันจะมีอยู่2ส่วนนะครับ ก็คือเป็นแผนที่ดาวเทียมนะครับ เห็นไหมดาวเทียมหรือว่าแผนที่ธรรมดา ถ้าเราคลิกที่ตัวดาวเทียม เราก็จะเห็นข้อมูล หน้าตาแผนที่แบบนี้ ซึ่งข้อมูลดาวเทียมแบบนี้มันจะง่ายสำหรับกรณีจะไปหาหลังคาบ้านนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็กดแผนที่นี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเลื่อนไปยังจังหวัดได้ง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อน สมมุติผมจะไปปักของผมที่ ตรงไหนดักที่หนึ่งไปที่ นครก็ได้นะครับ ผมจะไปปักแถวบ้านใครดักที่นะที่นครนะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนไปนะเลื่อนหมุดไปด้วย เลื่อนหมุดไปด้วยนะครับ ซูมนะครับ ซูมก็คือซูมปกติ ซูมแผนที่ปกติ เข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลื่อนหมุดไปด้วย อย่าลืมเลื่อนหมุดไปนะ แถวๆนี้นะครับ คราวนี้พอเราซูมมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยปัญหาก็คือว่า เรามองไม่เห็นแล้วว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนนะครับเห็นไหมครับเราไม่รู้บ้านแล้วเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือให้ไปเลือกใช้ดาวเทียมตรงนี้ครับ ก็จะ กลับไปสู่ภาพดาวเทียม นะครับ พอเข้าไปสู่ภาพดาวเทียมเราก็ซูมเข้าไปนะครับซูมเข้าไปข้างในนี้ เราก็จะไปเห็นรูปภาพที่มันละเอียดขึ้นนะครับ ทำให้เรา ปักอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ ภาพก็จะมามันก็จะมีความละเอียดมากขึ้นนะครับ สมมุติผมปักที่ตำแหน่งตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ตำแหน่งที่ผมเคยไปติดตั้งให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่บ้านหลังนี้นะครับ พอผมปักแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็พอแล้วตรงนั้นเพราะว่าตำแหน่ง lat long ตรงนี้เนี่ยตำแหน่งละติจูดลองจิจูดตรงนี้ถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องหมดแล้ว ที่เหลือผมก็คือใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับผมก็ใส่ข้อมูลเข้าไป ทีนี้ผมก็อาจจะใส่ข้อมูล เข้าไปว่าที่ผมไปติดตั้งนะครับก็คือไร่ แม่พลอย นะครับ ที่อยู่ เราก็ใส่เลยครับ เช่นตำบลทุ่งโพ อำเภอจุฬาภรณ์ นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช80130ก็เรียบร้อยก็ใส่อีเมลสมมติอีเมลไม่มีก็ไม่ใส่นะครับ Facebook ไม่มีไม่ใส่ขนาดติดตั้งควรจะใส่ขนาดติดตั้งนะนี่สำคัญมากเลย ขนาดติดตั้งนี่ก็ที่นี่ก็200 วัตต์นะครับ 200 วัตต์นะครับ ก็แค่นี้ครับข้อมูลก็ใส่ ไปเลยนะครับแค่ที่อยู่ ประมาณนี้แล้วเราก็บันทึกนะครับก็กดบันทึกเครือข่าย ระบบก็ จะเข้าไปของมันเองนะครับแล้วก็มันจะพา ไปตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าตำแหน่งที่เราแอดเข้าไปตรงนี้เพิ่มเข้าไปก็เป็น21แห่งแล้วนะครับระบบก็จะเข้ามา เรียบร้อยแล้วนะครับ21แห่งเห็นไหมครับ คราวนี้หมุดเมื่อกี้ก็อยู่แถวๆพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับที่ปักไปเมื่อกี้ แมวก็ขึ้นเลยว่าไอคอนคนกินแดดเนี่ยท่านก็จะได้ช่วยใส่ข้อมูลเหล่านี้ก็จะสามารถทำได้แล้วนะครับเราก็จะเห็นแผนที่ทั้งประเทศไทยเนี่ยเป็นแผนที่ ที่ประกอบด้วยโซลาร์เซลล์กระจายกันอยู่ตามจุดต่างๆนะครับมันก็จะทำให้ เราเห็นภาพรวมว่าประเทศเราเนี่ยใช้โซลาร์เซลล์กันมากขนาดไหนนะครับตรงนี้ก็นำไปสู่การ ขยับขยายในส่วนของ เครือข่ายคนกินแดดในประเทศไทยนะครับตรงนี้ผมคิดว่าก็จะมีประโยชน์นะเราสามารถตรงนี้เดี๋ยวจะมีข้อมูลเหมือนกันนะ ว่าเราสามารถที่จะ เลือกได้ว่าจะแสดงผลแบบไหนแบบภาพดาวเทียม หรือภูมิประเทศอย่างนี้นะครับ เป็นดาวเทียมเดี๋ยวก็ข้อมูลก็จะเปลี่ยนเป็นภาพดาวเทียมนะครับ ให้ อย่างนี้ เราก็จะเห็นตัวไอคอนแผงโซล่ากระจายอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับซึ่งท่านก็สามารถทำได้เหมือนกับ ในโน้ตบุ๊กใน PC คอมพิวเตอร์ก็ทำได้แบบนี้เหมือนกันอันนี้จะเป็นมือถือ ก็สะดวกนะครับสะดวก เหมือนกันนะครับก็แค่นี้ครับก็เสร็จแล้ว ก็ร่วมกันใส่ข้อมูลนะครับทบทวนเว็บไซต์กันอีกนิดนึงนะครับ pbwatch.net/reportme/solar นะครับ index.php นี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็ สวัสดีครับ